อ้าวสกายวอล์กที่ไหน
ที่
เชียงใหม่
ลำลูกกา
<laughs> ลำลูกกาไปเดี๋ยวไปจ่ายตังค์กันคนละ10 บาทไป
หรือปืน ไปจับเขาทำเสียวอ่ะ
นี่ไงเจ้าหน้าที่ ตื้อเดี๋ยวเราไปซื้อบัตรกัน ชื่อก่อน
เมื่อกินโดนัท
แล้วก็ไปหย่อนบัตรเลือกตั้งไม่ใช่ละ
ค่ะ
<laughs>
ครับผม
โอ
โอ้
พ่อเคยไปครั้งสุดท้ายก็เชียงใหม่
ใช่ที่ไปสกายวอล์ก วันเดอร์แลนด์ ล่าสุดไม่ใช่เชียงใหม่วันเดอร์แลนด์
อ่า
สกายวอล์กอย่างเงี้ย ซ้ายหรือขวานี่
อันนี้อ่ะ
ด้านโน้นตันนะ
จริงอ่ะ ตันก็ไปตันก่อน
โอ้ตอนนี้สวย
โอ้น้ำพุ
ทำไมเรามาเดินสกายวอล์กต้องมีเพลง
โน่นไงด้านโน้นมันลงไปได้น่ะ
อ๋อ
ตรงนี้เป็นจุดชมวิวน้ำพุเฉย
ไปดูก่อน อันนี้สวยจริง
ๆโอ้สวย อ๋อ
สวยแบบแดดร้อนๆ
หน้าหนาวนี่นะ
ตอนเราอัพโหลดคลิปน่าจะหนาวแล้ว ต้องลงแล้วก็
หืม
ลงแล้ว แต่เราจะเดินไปทางนู้น
อ่า เอาไปทางลงเหรอ
ทางลงแล้ว
อ๋อ ใช่ใช่
นั่นไง
มันเป็นแค่ครึ่งสวนนี่นะ
ทางนู้น
ไปเดี๋ยวเรากลับไปทางเดิมก่อน ให้อาหารปลา ไหนนั่นไงให้อาหารปลา มีม้าด้วยงานศิลปะ นี่ไง
ตลอดทั้งคลิปก็จะมีเสียงดีเจเปิดเพลง
มันเป็นรถเลยอ่ะ เป็นรถที่มีลำโพงเต็มคันเลย ยังไงเขาให้อาหารปลาอยู่เนี่ย
เราซื้ออาหารปลาตรงไหน
เราโอ้ยปลาสวย
นั่นไงซื้ออาหารปลาตรงนี้
ปลาครับปลาครับปลาครับ
ก็เลย
เป็นการ หยอดอาหารปลา เคล้าเสียงเพลง ลงมาแล้ว
เฮ้ยทำไมมันลงมาแบบเนี้ย
ลงแบบ เรื่อยๆใจเย็นๆ
ไม่โค้งลงมาเลย
โอ้ยเสียงห่านด้วยมันมีห่านตามมาหลอกหลอนจากคลิปหงแล้ว อ่ะ <laughs> ไปให้อาหารปลา เอาเลย
เราเป็น I am Koala เราให้อาหารปลาแบบธรรมดาไม่ได้
ให้อาหารปลาแบบสไตล์เรา โอ้โหปลา จะขึ้นบกอยู่แล้วเนี่ย สวยนะปะครับ
สวย
มันเลี้ยงบ่อโคลนๆอย่างเงี้ยปลามันจะสีสวย เป็นอบต.ที่สวยที่สุดในประเทศไทย นี่ไงมีเป็ดด้วย เป็นไงล่ะ ไอ้เป็ดแดง อ้าวแมนยูเปลี่ยนผู้จัดการทีมแล้วนี่โอเล่โดนไล่แล้วโอชายังอยู่นะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
<laughs>
เราเหมือนเอาสองคลิปมารวมกันน่ะก็คือคลิป อีอะไรนะ <laughs> เราไปสวนผึ้งเรื่องแมนยูกับเรื่องที่เราไปที่ทางเดิน
เนี่ยอยากรู้ไหมอบต.ที่นี่อบต.อะไรมากันตั้งนาน
บึงคำพร้อย
บึงคำพร้อยนะครับ เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย ใช่ป่ะ
น่าจะใช่
หรือว่าเขารถมาฝาก ที่ไหนมีของแบบนี้ด้วย ที่ adventure อยู่หลังอบต.
อบต.ที่มีสะพานหนึ่งที่เดียวของโลก
<laughs> สบายเลยไม่ต้องไปสังขละแล้วสะพานไม้น้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดินเดินเบาๆหน่อย <laughs>
ค่อยๆโอ้
เดี๋ยวได้ลงไปว่ายน้ำกับปลาคาร์ฟ ไก่งวง <laughs> ไก่งวงเหมือนเล่นเรื่องบีแบแบ มันคือไก่งวงจริงน่ารักดีเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แต่ในไก่งวงในวีเบเบบินได้
มันวิ่งไปหาแม่แล้ว <laughs> แม่เจอไก่งวง อ้าว เฮ้ย
ไปแล้วชิงช้าเขา
ไม่น่าจะใช่ชิงช้าที่ใช้เล่นได้เลย
ท่อในเรื่องโดเรมอน
ท่อเหมือนในเรื่องโดเรมอนขนาดเดียวกัน <laughs>
อุ้ยสนามหญ้าใหญ่มาก
สนามอ๋อมีที่ออกกำลังกายด้วยพีท
นางไม้
แล้วก็ โอ้ยทำไมมันดีอย่างนี้วะเนี่ยอบต.นี้ อบต.
น่าจะเป็น
บึงคำพลอย <laughs> เห็นป้ายก็พูดทุกรอบ
แล้วเดินวนออกดีกว่าโอเค
ไว้ศาลพระภูมิหน่อย เฮ้ยมีบ่อทรายด้วย
โอ้ยมีบ่อทรายด้วย
มีบ่อทรายสำหรับเด็กด้วย โอ้ยอันนี้แจ่ม อันนี้เยี่ยมมากเลย มีบ่อทรายไว้ให้เด็กเล่นอ่ะ โอ้คิดได้ไงวะเนี่ย
เฮ้ยเราต้องมองเมืองไทยใหม่แล้ว
อ๋อเมืองไทยอะไรวะ
เจ๋งดีกว่า
<laughs>
โอ้ยบ้า
ที่นี่สามารถจะมีฐาน adventure อยู่ตลอดเวลา
อ้าวมันไม่เลย
<laughs>
มันอยู่ไม่สุขอ่ะ
มันอยู่ไม่นิ่งเลย เออสนุกดี เราคิดว่าเสียงเพลงมาจากไหนเฮ้ยนกยุง เจอนกยุงแล้ว <laughs> เอา
ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ส่วนคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ ขอสั่งกาแฟโบราณก่อนแล้วก็ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
กาแฟโบราณมีทุกอย่างให้เลือกสรร